รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้โซอี้พามารู้จักอาหารเสริมนวัตกรรมใหม่ที่แตกต่างอย่างโดดเด่น นั่นก็คืออาหารเสริมแบบเจลค่ะ และวันนี้ค่ะโซอี้จะมาสัมภาษณ์ผู้บริหารการตลาดคนเก่งของบริษัท GelPlus ไทยแลนด์ทั้งสองท่าน ซึ่งสองท่านนี้นะคะคร่ำหวอดในวงการการตลาดออนไลน์มายาวนานถึง 13 ปีนะคะ และตอนนี้โซอี้อยู่กับเขาทั้งสองท่านแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะคุณจอยรินสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครับคุณโจอี้
ต้องถามความเป็นมาเป็นไปก่อนเลยว่าเป็นยังไงมายังไงคุณโจกับคุณจอยรินเนี่ยถึงเข้ามาสู่วงการของ GelPlus ได้คะ
ค่ะจอยลินเองเนี่ยเป็นพนักงานประจำมาก่อนค่ะ เป็นนักเคมีเนาะทำ research เขาเรียกว่าเป็น R&D อะค่ะพี่โซอี้รู้สึกว่าเราเองทำงานประจำเนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะคะ ก็เลยอยากจะหาอาชีพเสริม ตอนแรกก่อนค่ะ ไปเปิดร้านขายของที่จตุจักร
ขายอะไรตอนนั้น
ขายเสื้อผ้าค่ะเพราะคิดว่ามันเป็นสินค้าที่ขายง่ายคิดว่าน่าจะขายได้อย่างนี้
ค่ะ ขายดีเลย
ขายดีในช่วงแรกค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยๆซบเซาลงเรื่อยๆเพราะเราก็นั่งรอลูกค้าอย่างเดียวที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ค่าเช่ามันก็สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆขายอยู่ประมาณ5ปีคู่กับงานประจำค่ะ
<laughs> 5 ปีแสดงว่าก็น่าจะขายดีประมาณนึง
5 ปี ประมาณนึงค่ะ
ตอนหลังเลยติดลบจากร้านขายเสื้อผ้านี้เหรอคะ
ติด ใช่ค่ะติดลบมาประมาณเกือบ500,000 บาท
เกือบ500,000สำหรับพนักงานประจำไม่ใช่เรื่องเล็กเลยนะคะตอนนั้นคุณโจเป็นยังไงมายังไงคะ
คือมันคล้ายๆเรื่องราวของคุณจอยลินคือผมเองเนี่ยเป็นพนักงานประจำเป็นโปรแกรมเมอร์จบ com sci โดยตรงก็รู้สึกอยากมีรายได้เพิ่มแล้วงานประจำเนี่ยมันรายได้มันไม่พอใช้นะครับ
ไม่ตอบโจทย์นะ
ไม่ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วคราวนี้ก็เลยแบบไปหาธุรกิจอะไรออนไลน์ทำก็ทำแล้วเจ๊งไปประมาณ400,000
400,000นี่ก็ครึ่งล้านทั้งคู่เลยนะคะ
คล้ายๆใช่คล้ายๆกันแล้วก็เจ็บหนักครับตอนนั้นก็ซึมเศร้าทีเดียวนะครับสมัยก่อนมันยังไม่ดังขนาดนี้เรื่องซึมเศร้าแต่ตอนนั้นนะรู้เลยว่าเป็นโรคซึมเศร้าก็เลยแบบมาหาอะไรทางออกคือเฮ้ยมันมีโครงการของ NEC โครงการผู้ประกอบการนะครับคือเรารู้สึกว่า
อืม
ค่ะ
เราคงน่าจะขาดความรู้แน่เลยคือทุนเนี่ยเราหมดไปแล้วนะครับตอนนั้นแต่ว่าเราน่าจะต้องเติมความรู้ก็เลยไปเรียนแล้วก็มาเจอคุณจอยลิน
ค่ะ สองคนนี้มาเจอกันแล้วก็เลยคุยอะไรกันแล้วถึงมาทำธุรกิจของ GelPlus คะ
ของผมเองก็โชคดีมากในตอนที่เราเรียนเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยเราเติมเต็มความรู้แต่ว่าเราขาดเรื่องเงินทุนเพราะว่าเราเพิ่งเจ็บเนาะพอเราเรียนจบปุ๊บเขาบอกว่าจะต้องเขียนแผนธุรกิจส
อืม
ค่ะ
่งปุ๊บเนี่ยแผนธุรกิจตัวหนึ่งเนี่ย2 ล้าน
ค่ะ
เราจะต้องมีเงินทุน1 ล้านเราถึงจะกู้ได้1
ค่ะ
ล้าน
พี่รวมกันได้1 ล้านเลยนะนี่
นี่
<laughs> ใช่ค่ะทั้งสองท่านเนี่ยไม่ได้ทำแค่ธุรกิจ GelPlus มีธุรกิจส่วนตัวด้วยเอาคุณจอยลินก่อนเลยทำธุรกิจอะไรอยู่คะ
ของจอยลินเองก็มีทำเป็นแบรนด์น้ำหอมค่ะก็คือชื่อว่าแบรนด์อิสตรีไทยค่ะตอนนี้ก็วางจำหน่ายที่ไอคอนสยามด้วย
แล้วของคุณโจล่ะคะ
ครับของผมทำธุรกิจด้าน Fulfillment นะครับชื่อเหมียวโลจิสก็เป็นบริการดูแลสต็อกแพ็คส่งให้พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นั่นเองครับ
อืม
เรียกว่าทำทั้งธุรกิจส่วนตัวควบคู่กับทำธุรกิจ GelPlus ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับทำ
จริงๆแล้วเนี่ยสินค้าตอนนั้นน่าจะมีให้เลือกหลากหลาย
อืม
นะโดยใช้เครื่องมือออนไลน์ที่พี่ๆรู้กันเนี่ยแต่ทำไมถึงมาเลือก
อืม อืม
GelPlus คะ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อย
คือตอนแรกเลยเราเห็นแล้วคือมันโดดเด่นและแตกต่างคือรู้สึกว่า
ใช่
เฮ้ยเข้าเมืองไทยเพิ่งไม่กี่เดือนด้วยในอาหารเสริมเรารู้ใช่ไหมครับอาหารเสริมก็จะมี
แบบเม็ดอะ
เม็ด
เนี่ย
ผง
ผง
น้ำใช่ไหมครับแต่ตัว
ใช่ค่ะ
อืม
นี้เนี่ยมันเป็นผู้สร้าง category ใหม่คือเป็นเทรนด์ใหม่คือปกติถ้าคุณโซอี้เห็นก็คือในวงการการสื่อสารเนี่ยโทรศัพท์บ้านเนี่ย
อืม
ค่ะ
เราใช้เมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น iPhone ก็คือเป็นไร้สายแล้วกลายเป็นแบบเขาเรียกว่า
สไลด์
ก็คือการวิวัฒนาการแต่จริงๆการสื่อสารก็คือการสื่อสารก็คือแต่ต้องการแค่โทรศัพท์ดนตรีเหมือนกันเราก็ต้องการฟังเพลงจากสมัยก่อนแผ่นเสียงคุณโซอี้ทันไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อุ๊ยดิฉันทันค่ะแผ่นเสียง
แล้วเปลี่ยนมาเป็นเทปคาสเซ็ตทัน
ดิฉันฟัง FM นะคะสมัยก่อน
โอ้ใช่
เดี๋ยวก็ได้
เด็กที่ฟังอยู่ทางบ้านน้องไม่ผ่านจุดนั้นมาค่ะ ต้องเท่าไหร่เนี่ย 30ขึ้นไปอ่ะ
30กว่า คราวนี้ก็เราเดี๋ยวนี้เราดูอะไรเราฟังอะไรก็คือเราดู YouTube แล้วก็ฟัง Spotify เรา
ตอนนี้ไม่มีแล้วอืม
ค่ะ
ใช้ MP3
ค่ะ
แต่อาหารเสริมนะครับก็มีเม็ดผงน้ำแต่นี่เป็นเจลก็คือเปลี่ยน category คือเพิ่มบางคนไม่ชอบกลืนเม็ดไงครับติด
อืม กลืนยาก
ค่ะ
คอบางคนไม่ชอบชงก็มาเปลี่ยนเป็นกินเจลสิ
ค่ะ
อืม
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยนอกจากนวัตกรรมที่เป็นเจลแล้วอ่ะมันดียังไงบ้างคะ
ตัวของเจลพานี่เป็นเจ้าของนวัตกรรมเจลนะครับจากสหรัฐอเมริกาคือจุดเด่นก็คือเรื่องของความพรีเมียม
ค่ะ
อืม
นะครับสองคือเรื่องของการดูดซึมและการพกพา
ใช่
อืม
คือหลายคนเนี่ยไม่กินอาหารเสริมติดต่อกันเป็นเพราะว่าลืมไม่สะดวกนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่เจลเนี่ยก็คือเด็ดและดูดแล้วสามารถที่จะทานได้ทุกที่แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำตาม
พี่ใช้คำว่าเด็ดและดูด
ง่ายอ่ะ
คอนเซปต์มันง่ายนะถ้าเกิดเป็นของฝรั่งก็จะ rip and sip คือ
อืม
ค่ะ
เด็ดและดูดภาษาไทยนี่แหละนะครับแต่ว่าไม่ต้องกินน้ำตามเนี่ยคือจุดเด่นของตัวอาหารเสริมตัวนี้เลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็รูปร่างมัน cool มาก
จรินเห็นครั้งแรกเลยนะคะคืออย่างแรกเลยคือมันแบบมันชิคอ่ะมันไม่เหมือนใครแล้วก็ถ้าเราเน้นออนไลน์อย่างเงี้ยเราถ่ายรูปคู่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อืม
ก็มีคนมาถามแล้วว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบกินไปต่อเนื่องมันก็ไม่รู้สึกว่าเราป่วยก็ที่สำคัญก็คือถ้าสมมติทานต่อเนื่องเนี่ยก็จะช่วยในเรื่องเขาเรียกอร่อยอ่ะเพราะอร่อยคนมันก็รู้สึกว่า
ค่ะ
อืม
อยากทาน
ซื้อยา
แต่
ต่อ
อยากทานต่อ
ทานต่อเนื่อง
อ๋อแล้วเห็นมีเนี่ยหลายสีมากเลยต่างกันแค่รสชาติหรือว่าสรรพคุณต่างกันด้วยคะ
อ๋อจริงๆต้องสารสกัดแต่ละตัวแต่ละสีเนี่ยแตกต่างกันเลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้เป็นตัวพระเอกเลยก็คือภูมิสารสกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาลนะครับตัวนี้ก็
อืม อืมสรรพคุณต่างกัน
ค่ะ
ค่อนข้างที่ดังมากนะครับ
ค่ะ
ถัดมาก็คือเป็นตัวที่
อันไหนนางเอกนางเอกอ่ะพระเอกไปละอ่ะ
นางเอกก็เป็นตัวนี้นะ
อ่
ค่ะ
ครับนางเอกก็เป็นตัว
า
EXO ตัวนี้มีสารสกัดจากผลไม้ที่เป็น superfood มากกว่า10กว่าชนิด
โอเคอันนี้นางเอกดิฉันถือ
ใช่
อ่า
ช่วยเรื่องอะไรคะ
<laughs> ช่วยในเรื่องเกี่ยวกับต้านอนุมูลอิสระนะครับมีสกัดจากผักผลไม้
ชะลอวัย
แสดงว่าแต่ละตัวก็สารสกัดคนละอย่างแล้วก็สรรพคุณที่แตกต่างกันไปน่าสนใจมากเลยคราวนี้จากที่พี่ทำการตลาดมาเนี่ยกันทั้ง13ปีได้เนาะ
ตัวอย่าง อืม
ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายหรือกลุ่มลูกค้าเป็นใครคะ
กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะเป็นกลุ่มตลาดบนเลยเพราะว่าเป็นสินค้าพรีเมียมค่อนข้าง
อืม
ค่ะ
ราคาสูงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มคนที่ รู้จักกันมากเลยเจลพลัสเนี่ยคือกลุ่มคนที่ชอบทานอาหารเสริมที่นำเข้าเท่านั้น คือจะมีหลายคนรักสุขภาพแบบว่าจะชอบทานของที่เป็นของต่างประเทศนะ
โอ้พอบอกราคาสูงหรือพรีเมียมนี่อยากรู้เลยราคาตกเฉลี่ยประมาณซองเท่าไหร่คะ
อืม
ร้อยต้นๆนะครับร้อยต้นๆก็แล้วแต่ว่าอยากดูแลมากก็ทานหลายสีหน่อยอยากดูแลน้อยก็ทานวันละสีก็พออย่างเงี้ย
ร้อยต้นๆนะคะวันหนึ่งต้องทานกี่ซอง ถามถึงกลยุทธ์การตลาดเลยค่ะว่าทำการตลาดมา13ปีเนี่ยใช้กลยุทธ์อะไรคะคุณจอยรินคะ
ทางบริษัทเนี่ยทำในรูปแบบของระบบตัวแทนนะ ตัวแทนของเราเนี่ยจะเน้นว่า 1 ตัวแทนเท่ากับ 1 SME เลยค่ะ คือเราจะปลูกฝัง mindset ในเรื่องของการเป็นเจ้าของกิจการ อย่างที่เราบอกว่าเราเองเนี่ยเราสองคนเกิดมาจากการที่เราอยากเป็นเจ้าของกิจการ เรารู้ว่าการเป็นเจ้าของกิจการมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ก่อนเลยว่าถ้าคุณเข้ามาในระบบของเราเนี่ยสิ่งแรกมันไม่ได้ยากนะคะ แต่ว่ามันต้องมี mindset ของเจ้าของกิจการสู้กัดไม่ปล่อยเรียนรู้ตลอดเวลา
เฮ้ยสู้กัดไม่ปล่อยเรียนรู้ตลอดเวลาอันนี้คือ
กัดไม่ปล่อย
mindset ที่คุณจอยลินแล้วก็คุณโจฝังให้กับทีมงานปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยเข้าสู่ยุคที่เล่นโซเชียลมีเดียกันหนัก่มากเรามีการปรับตัวยังไงใช้กลยุทธ์อะไรในการเจาะตลาดกลุ่มนี้คะ
ใช อันนี้คือบอกว่าปรับตัวอย่างรุนแรงมากนะคะ เพราะว่าโซเชียลตอนนี้เราใช้เครื่องมือค่อนข้างครบแพลตฟอร์ม แล้วก็เราจะเน้นให้ตัวแทนแต่ละท่านเนี่ย คือเขาเรียกว่ามี2ส่วนเนาะ ก็คือเก่งเรื่องสุขภาพ แล้วก็2ก็คือเก่งเรื่องการตลาดออนไลน์
ค่ะ ใครไม่เก่งการตลาดออนไลน์อยู่ไปในเรื่องสุขภาพใครไม่เก่งเรื่องสุขภาพอยู่ไปเน้นการตลาดออนไลน์หรือว่าต้องได้ทั้งคู่คะ
ต้องได้ทั้งคู่ค่ะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อ๋อ
การที่เราเป็นตัวแทนเนี่ย สินค้ามันเหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันก็คือตัวคุณเองที่จะเข้ามาทำธุรกิจ
ถ้าดิฉันอายุ55ล่ะเราก็แบบตายแล้วฉันเข้าใจสุขภาพนะแต่ว่าการตลาดออนไลน์ไม่ได้คุณจอยรินช่วยได้ไหม
เรามีจับมือสอนค่ะ แต่ว่าการเรียนรู้ของแต่ละคนอย่างที่บอกมันก็เหมือนกับเวลาเราเรียนเนาะ แต่ละคนไม่ได้ได้เกรด
ค่ะ
A หมดทุกคน แต่เราต้องรู้ว่าเรามี step การเรียนรู้ทีละ 1 2 3 4 ค่อยๆเป็นไปตาม process ของแต่ละคนไป
ขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจเราพร้อมจะสอนจะถ่ายทอดให้อยากจะรู้ยอดขายแล้วค่ะคุณโจปีที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะ
ปี 2019 ปีที่แล้วเนี่ยจบประมาณ 140 กว่าล้าน
ฮะ140กว่าล้าน Nutrition Gel อย่างเงี้ยนะคะ
ก็
140กว่าล้านทำได้ยังไง
นี่ นี่เฉพาะเมืองไทยนะครับเจลพลัสมีหลายประเทศนะครับเราเพิ่งเปิดตัวเจลพลัสที่สาขาไต้หวันไปเมื่อต้นปี
ค่ะ
2020 นี่เอง
โอ้โหสุดยอดนี่เราเจอผู้บริหารทางด้านการตลาดของ GelPlus Thailand ตัวจริงต้องบอกว่าแบรนด์อาหารเสริมเนี่ยเกิดตายเกิดตายเยอะมากเลยคิดว่าอะไรคือ Key Success ของทีมเราคะเอาคุณจอยรินก่อนเลยค่ะ
เป็นการที่เราดึงศักยภาพของแต่ละคนที่เป็นจุดดีนะคะ แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง สงวนจุดต่างของแต่ละคน ซึ่งถ้าเกิดว่าข้อไหนที่ดีเราเอามาพัฒนาทีมร่วมกัน ถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันเป็นข้อเสียบางทีเราก็อาจจะต้องผ่านๆเลยๆไปเพื่อให้ธุรกิจมันดำเนินต่อไปได้
ครับสำหรับการบริหารทีมของผมนี่ก็เรียกว่าทำงานเป็นทีมนะครับไม่เน้นเรียกว่า one man show คือเราอาจจะเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลให้เขาได้นะแต่เราต้องสร้างไอดอลรายถัดๆไปนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าการเดินคนเดียวมันอาจจะเดินได้ไวนะครับแต่ถ้าเดินไปได้ไกลต้องเดินไปด้วยกัน
และนี่คือ Key Success ของคุณจอยรีนแล้วก็คุณโจนะคะ และถ้าเกิดใครชอบ The Success ของเราในวันนี้ฝากติดตามรายการ The Success ออกอากาศทางช่องททบ 5 ทุกวันเสาร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้โซอี้ขอตัวนะคะ ไปทาน Nutrition Gel ก่อนนะเอา 6 อันรวมกันเลยได้ใช่ไหม
ได้ค่ะไม่มีปัญหาเลยค่ะ
ได้ทานเลยครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะขอบ